ก็บทรงไม่อยู่ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง ทำไมมันเมาอย่างนี้ ทำไมมันเมา ทำไมมันเมา โดนไปสองสามที สามที สี่ที สามที สี่ที โคตรดีรู้เรื่องเลย โคตรดี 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 ทำไมมันเมาอย่างนั้น มันเมาอย่างนั้น มันเมาอย่างนั้น มันเป็นเพราะควันใช่ไหม มันเป็นเพราะควันใช่ไหม จังหวะมันช่างถูกใจ ถูกใจ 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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้ ยังไงอะ เดินเซเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะ เดี๋ยวเพื่อนมันถ่ายแล้วเอาไปลงกลุ่มไลน์ เดี๋ยวอายอะ จะโดนหาว่าคออ่อนแล้วล้อกันตาย ต้องขาย แต่เสียดาย งานตั้งสติและทำใจ ต้องนั่งนิ่งๆ เก็บทรงดีๆ อย่าให้เขารู้เราเมาดีกรี หรือว่าจะเป็นอาการชาลี เฮ้ย อะ ลองดูอีกที เฮ้ย เฮ้ย ตรงนั้นมองไปเห็นผี หรือว่าตัวนั้นเป็นผีตานี่ โอ้ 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 โอ้ย ตาเริ่มไม่ดี เก็บทรงไม่อยู่ มันเป็นยังไง มัน